หลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสี่ คนได้ทราบโจทย์และกติกาของ Master Class ในครั้งนี้แล้ว พวกเธอก็ได้จับฉลากลำดับในการทำโจทย์ พร้อมแยกย้ายกันไปแต่งหน้าทำผมเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองครับ
ผ่านมาแล้วการคัดออกครั้งแรก รู้สึกว่าน้องๆเขาจะเครียดกัน วันนี้บททดสอบก็น่าจะ ให้มันมีอะไรที่สนุกสนานขำๆเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนที่หนึ่งครับ
เบอร์สามสิบค่ะ
เป็นคนแรกที่ไปเลือกเลยได้มีโอกาสเลือกมากกว่า แล้วก็เลยเลือกทรงผมที่เราชอบด้วย
เรามาดูภาพกันดีกว่าว่าเป็นยังไง
ใกล้เคียงกับทรงเก่า
กลัวพลาดเกินไปก็จะไม่เกิดนะยะจะบอกให้ระวัง
มีเกิดแป๊กอะครับ
มีเกิดก็เนี่ยแป๊กมาแล้ว อ่าคนต่อไปน้องฟ้า
ฟ้า
เบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์สองค่ะ เบอร์ยี่สิบสี่ค่ะ
ต่อค่ะ
หมายเลขหนึ่งค่ะ
มายาดูเป็น high fashion มาก
คือมายามั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะถ้าเห็นว่ารูปน่าเกลียดขนาดนี้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตัวจริงก็ยังสวยใช่แล้ว
สิบเอ็ดค่ะ
ทำไมอยู่ดีๆหน้าผากเธอเถิกขนาดนั้น
ของสกายฮามากคือเป็นสาวผมแดงแล้วหัวเถิกขึ้นไปถึงเนี้ย
ภาพยังติดอยู่ในหัวสมองเลย พีคมากอ่ะ หัวคือเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยแล้วมันแบบ หัวล้านแล้วหน้าแบบเนี้ย
ยี่สิบหกค่ะ
แก่นะ
สีผมสวยแต่เลือกทรงที่เชย
ดูเป็นอาม่าเลยนะ
ก็คิดว่าจะโอเค แต่ออกมาตลกอ่ะแบบอาม่า ขำอ่ะ
ยี่สิบแปดค่ะ
อย่างที่บอกว่าสาวสีผิวแทนเนี่ยเวลาทำผมสีบลอนด์เนี่ยมันจะดูเซ็กซี่ขึ้น
พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นผมสีบลอนด์เลยเงี้ยมันจะฉีกลุคเราไปเลยก็ ก็บลอนด์ไปสิคะ
ยี่สิบเจ็ดค่ะ
เบอร์ยี่สิบค่ะ
ไวมาก
ดูเป็นผู้หญิงที่มั่นใจมากเท่มากสวยไปเลย
ตัดผมสั้นเพลงว่าแบบเท่อะอยากให้พี่ปอซ้ำตัด
คิดไงชอบทรงนี้
อยากลองเปลี่ยนค่ะแล้วก็ชอบสีผมที่เป็นสีส้ม
เดี๋ยวจัดให้ค่ะ
TRESemmé เป็นแบรนด์แชมพูที่แบบว่าช่วยให้ผมแบบไม่เสียอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะลองเปลี่ยนบ้างว่าเป็นลุคสาวผมสั้นเนี่ยจะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ทรงที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเก้าค่ะ เบอร์ห้าค่ะ
ได้
ได้นะโอเคนี่มันอาจจะเยอะไปนิดนึงลองเกิดตัดมาอย่างเงี้ยคนนี้ตัดผมสั้นได้สวยสวยอืมจะดูเปรี้ยว
สุดท้ายนะครับจูลี่
เบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะเห็นสีชมพูพุกขึ้นมาเลยเอออันนี้แหละสวยดีอะน่าลองเนาะอะไรเงี้ย
สีโอเคเลยนะ
สีโอเคสีสวย
สีสวย
เข้าสี
ทำไมไม่มีใครเลือกสิบแปดเลยเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เลือกเองเกดขอสิบห้ากับยี่สิบสองค่ะ รอดไหมคะ
อย่างที่บอกเห็นป่ะครับว่าลูกเกดเนี่ยเขาเป็นคนผิวสีเข้มพวกสีส้มเนี่ยไม่ได้เลย
มีอีกค่ะมีอีก เป็นไงพี่สีดีดีกว่า
ดีกว่า
ส้มเนาะ
ดีกว่าดีกว่า
พี่เกดนี่คือแบบ คือแซ่บอะ
หนูว่าพี่เกดเขาก็เลือกทรงผมที่ดูแบบหลายๆ character เขาเป็นคนที่แบบกล้าทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ตอนนี้เราก็ได้ผู้ชนะใน Master Class แล้วนะครับผู้ชนะใน Master Class คือใครครับพี่หลัง
ไม่ ไม่กล้ารู้ว่าเป็นตัวเองคือแบบโหถ้าได้นี่ตกใจมากเลยนะคะมันแบบ
บอสซัมครับ น้องถ้าดูตอนแรกดูพอเห็นเขาเปลี่ยนทรงเนี่ยคือมันไปเลยอะเปลี่ยนได้แบบเป็นเปลี่ยนที่ที่ดีแล้วก็ดูได้ว่าทรงผมเนี่ยพอเห็นแล้วเนี่ยเขามีความมั่นใจขึ้นและด้วยสีผมด้วยครับ
น้องเขาไม่กลัวว่าเอ๊ะทรงนี้จะทำให้ก็ดูเป็นผู้ชายเพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาชนะเป็นคนที่กล้ามากที่สุด
ของรางวัลคืออะไรครับ
ก็จริงๆแล้วนะคะใน Master Class ผู้ชนะก็จะได้รางวัลแต่วันนี้นะคะ TRESemmé ให้รางวัลนี้กับทุกคนค่ะเราจะพาทุกคนไป Make Over ที่ร้านทำผมที่เก๋ที่สุดในเมืองไทยค่ะ The Lounge Hair Salon ค่ะ
ขอบคุณเทซาเม่นะคะ ใจดีมากเลยให้หนูไปทำผมฟรีด้วย ต้องมีคนที่ต้องแบบ ซุบมีแน่เลยอ่ะอืม
พี่หลังคะ
ครับ
มีอะไรอยากจะพูดกับน้องๆไหมคะ
ขอแนะนำคือการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ถูกต้องและผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดสำหรับเส้นผม อย่างเทสเม่ Platinum Strength เนี่ยช่วยแก้ปัญหาสำหรับผมเสียจากการกัดสีผม แล้วก็จะช่วยให้ผมแข็งแรงขึ้นนะครับ
Master Class วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่หลังนะครับ แล้วก็ mentor ลูกเกดครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะ
Master Class กำลังจบไปแล้วนะครับ เหลือแคมเปญที่รอพวกคุณอยู่สำหรับวันนี้ผมลาด้วยรูปนี้ครับ
เพนชอบนะอันเนี้ยรอดนะ
เห็นไหมบอกแล้วถ้ามั่นใจสวยหมดค่ะ <laughs> ทุกสอง
เพราะเราอยู่ทีมบีสวยเหมือนแม่ได้แม่มาเยอะ